ที่วัดสุปัตตนารามวรวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี พลเรือเอก ประวิตร รุจิเทศ ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาภัยพิบัติ ขั้นฟื้นฟู Kick Off พื้นที่ประสบอุทกภัยจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมปล่อยขบวนรถหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และกำลังพลจิตอาสาที่เข้าร่วมปฏิบัติกิจกรรมจิตอาสาด้วยการทำความสะอาด เก็บกวาดขยะและตรวจเยี่ยมให้กำลังใจทีมจิตอาสาปฏิบัติงานซ่อมแซมระบบไฟฟ้า สายไฟฟ้าภายในบ้านเรือน ในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานี ชุมชนโดยรอบวัดสุปัตตนารามวรวิหาร มอบถุงยังชีพให้กับประชาชนผู้ประสบอุทกภัยจำนวน 20 ครัวเรือน โดยมีนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดอุบลราชธานี นายสมเพชรสร้อยสะคูรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายสมเจตเต็งมงคล ปลัดจังหวัดอุบลราชธานีให้การต้อนรับ และมีส่วนราชการจิตอาสาพระราชทาน ประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมรวม 250 คน จังหวัดอุบลราชธานีได้เกิดอุทกภัยเนื่องจากอิทธิพลของพายุโนรูเกิดฝนตกหนักในพื้นที่ทำให้น้ำเอ่อล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรและพื้นที่การเกษตร ประชาชนได้รับความเดือดร้อนกว่า 21 อำเภอ และได้มีการอพยพประชาชนไปพักอาศัยในศูนย์พักพิงชั่วคราวจำนวนมาก ปัจจุบันสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ได้คลี่คลายเกือบทั้งหมดแล้ว เพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนให้สามารถกลับเข้าพักอาศัยในบ้านเรือน และดำเนินชีวิตได้ตามปกติ
จิตอาสาภาครัฐและภาคประชาชนนะครับ ในการที่จะเข้ามาฟื้นฟู ดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยน้ำท่วมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งถือว่าจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่ได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะประชาชนที่บริเวณ ริมฝั่งแม่น้ำมูลเนี่ยนะได้รับความเสียหายบางทีเนี่ย2 ถึง 3 เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยภายหลังจากน้ำท่วมแล้วเนี่ย พี่น้องประชาชนจิตอาสาเนี่ยจะต้องมาช่วยเหลือฟื้นฟูแล้วก็ดูแลกันนะครับ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนไทยด้วยกันเองนะครับ แล้วก็ช่วยเหลือกันเท่าที่ช่วยเหลือได้นะครับ อาจจะไม่ต้องเสียเงินเสียทองอะไรมากมาย แต่ว่าถ้าทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันแล้วเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็ได้ใจพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ
อุบลราชธานีเราก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการใหญ่ ส่วนอำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานนะครับ ท่านพลเรือเอกประวิตร รุจิเทศนะครับ เรียกว่าท่านเป็นผอ.สย.นะครับร่วมกับ คณะนะครับ ก็จะมีท่านรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็ท่านอื่นๆด้วยนะครับ วันนี้เราก็ได้รับกำลังใจครับจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาเยี่ยม ท่านก็เคยมาแล้วนะครับ แล้วก็มาหลายครั้งแล้วนะครับ ในการที่จะให้กำลังใจ พี่น้องประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับเพราะปีนี้เราก็ได้รับ ความเสียหาย เรียกว่ามันจำนวนมากทีเดียวนะครับก็พลังของจิตอาสาพระราชทานนะครับพลังของจิตอาสาภาคประชาชนก็จะเป็นพลังสำคัญในการที่จะฟื้นฟูเยียวยานะครับ ในสถานการณ์น้ำท่วมที่ตอนนี้น้ำลดลงไปแล้วเราก็จะมีหลายๆหน่วยนะครับนอกจากจิตอาสาก็จะมีภาคราชการภาคองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมูลนิธิต่างๆนะครับแล้วก็รัฐวิสาหกิจอย่างเช่นการไฟฟ้าภูมิภาคนะครับแล้วก็หลายๆหน่วยวิทยาลัยอาชีวศึกษามูลนิธิช่างไทยนะครับ หรือ วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะครับหลายๆหน่วยที่เข้ามาในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในช่วงฟื้นฟูหลังน้ำลด